เอาละครับตอนนี้ก็อยู่กับคอมายเนในคองเกิร์ดแลเนะครับซึ่งเป็นมิชชั่นภายในตัวอาคารแล้วก็ค่อนข้างยากมากเข้าไปไปาชอบให้เราเล่นกินหาจยากนะครับ At once. do Very well. Agreed. Agreed. Affirmative. At once. Very well. Very well. Very well. Yes, Very well. Agreed. Affirmative. Yes, sir. S yes s i เฟ f ร i r m a t i v e Affirmative. มามาโอเคทีนี้เอามาไปเหลือทันย่าป่ะไม่ดิเซฟก่อนเลย โอ้โหไม่ถูกไม่ถูกทันยา่ามันเป่ามาตายเกียงเลยอะที่เป็นทันย่าขขงแม่งโดจังวา Affirmative. Ready and affirmative, affirmative. At once. Very well. Yes, sir. <gunfire> Awaiting at, at once. once. Very well. At once. No Lord, uh, Agreed. Affirmative. Agreed. At once. Agreed. ก็ e ายยิงก่อนแล้วส่งหมาไป agreed agreed of course reporting very well แต่ฮะก็หลบไปก่อน reporting very well agreed แก๊งหมาผู้น่ารัก <coughs> reporting at once affirmative มอง no, yeah, affirmative affirmative at once Yes sir but, affirmative. Right. affirmative Reporting agreed acknowledged Affirmative. <coughs> <In the right. coughs> affirmative oh. Oh. yes sir affirmative the time yes sir at once <coughs> ready and waiting at once oh wait you need you

at once Very well affirmative เราไล่ล่าไม่ทันมัน <hazard> well. <hazard> well. acknowledged <hazard> <Mình và đợi. hazard> ตัวเดินเดินทางขึ้นมาไม่รู้เหมือนกันว่าต้องทำยังไงได้ใช่เป็นไปได้ว่าอโอเคได้เเจีเดียมาแล้วอโอเ้เอาเอเจีเดียไปตรงนี้หนึ่งลงมาลงมา

เอาไปเดียว Control Center ท,ทีนี้ต้องจัดก,การไอ้ตรงนี้กหวาดวิ <c oughs> ่งนกหวาวิ่ง Control Center d a a u t lost กาเถียเถียวนาไปแ <c oughs> ต่ว่าก็เอาตรงนี้ได้แล้วก เออเจเดวิ่ง <irm> มาได้นี้เอาน้องหมาน้องหมาไปไปช่วยไปช่วยดูก่อนว่ามีอะไรก่อนก่อนด้านนี้เห็นมีปม้อมมืนไปนี่แต่ไม่รู้ว่าเรายิงกระจายตายหาไว้ตอนไหนตรงไหตอนที่ยิงถังระเบิด <Engineering. S 1> เอา yes, sir. น Control Center, อนโทรลเซ็นตร์ e เยต Okay มันจะมาทำแกนกลางหลอละลายทำไมเนี่ยัญญาหรือมึงจะตายไปด้วยนะคอนโรลเซ็นเตอร์ี e โอเคทุกอย่างคันเข้าไปเจเนียร์เข้าไปหยุดการหลมละลายด่วนแันย่าตายหาไปแล้วมิชชั่นอย่างยากโอ้เสร็จเรียบร้อย หลอดวานามีกลับมาสมมติแบบขอให้เป็นวันที่ดีโอ้ยเต้นเอาเราเงี่ยตกเลยกับมิชช่นเมื่อกี้ เปลี่ยนถ้าบนพาเดตเปียละฉันสัญญาคุณเบอร์ลิน โเซฟคุณ네ได้สงสัยคุณมาทันหรือเปล่าถ้าเกิดว่าฉันสงสัยฉันฆ่าแกไปแล้วมันก็คงจะดีกว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นฟอรมผู้รักของฉันแล้วก็ให้ของขวัญเป็นเมืองในวันเกิดฉันคิดว่ามันเป็นไปนได้แล้วสรุปคือทั้งสองคนก็บอกว่าได้กันเองสตาอลินกับนาเดียหรือเปล่า <What? S 2> ใช่อะไรนะแมนดีบางสิงบางอย่างที่คุณไม่สมควรที่ <the> จะจะเห็นมาพวกเรานี่ จะไปสรุปช้าละมีอะไรติ่งที่สำคัญมากถึงมาต้องมากระทำการขัดจังหวะเนี่ยคุณมาผ่านเวลากับโทรเมติกบายาโคนหรอบอกว่าอันนี้เนี่ยมันคือโคโรนาเปียที่ไอไซายท่าขึ้นมาตาะ แล้วเพะว่ามันถ้าเกิดว่ามันไม่ขยับเนี่ยเราก็เพียงพอังมาจับได้แต่ว่าอันนี้คือ <Show me S 2> มัน <again. S 2> หายไปเลยแตแสดงให้ดูอีกครั้งนี่ s <S เป็นไปไม่ได้ <whole> ทั้งยูนิตทั้งอัมลมเตูเนี่ย this, ฉันต้องรู้ว่า weapon, มันต้องทำได้ยังไง น่ดีอ่ะถ้าเกิดมันเป็นอาวุธเนี่ยันต้องมีมันก็จะต้องเป็นแบบว่าคุณไม่จำเป็นต้องรู้เกี่ยวกับสหายกูโควฟเราคบคุมทุกอย c า s ที่ o ก่ย e ข้กับการต่อต้านแล้วเราต้องการเกาะอันนั้นการทดลองวปรเจกตัวนี้เนี่ยมันอยู่ที่เกาะเอลทน ไม่ใช่โกดาลิโก้คุณมาอยู่ที่นี่ส่งกับตันคือตัวเราได้แหละไปจัดการสิ่งนี้ใช้รถอ,อใช้เริ่มแล้วแล้วก็ทำลายศัตรูของเราในเกาะก่อนนั้นเกาะอีกแล้วเหรอวะ Bye, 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 bye. building our base is under attack Repair. construction complete new construction options building complete by training unit ready ready and waiting. Yes, sir construction complete reinforcements okay reinforcements ready allow my talk that